ครับผมวันนี้ก็มากล่าวคำว่าสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับแล้วก็อาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมี อะไรจะนำเสนอ เป็นข้อชวนคิดข้อชวนสงสัยนะ วันนี้ผมจะมาทำนี่ให้ดูครับปกโพใหญ่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ผมนำรูปมาจากอินเทอร์เน็ตนะผมไม่ได้นำรูปมาเพื่อทำให้เสื่อมเสียหรืออะไรนะครับแต่มันเป็นข้อชวนคิดฉุกคิดและสงสัย ผมจะเล่าประวัติอย่างนี้ก่อนนะ ประวัติที่เขาบันทึกกันเอาไว้นะครับจากหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งแล้วมาลงในออนไลน์นะครับ บอกว่า พระรุ่นนี้ของหลวงปู่ สร้างในตอนพ.ศ.ที่หลวงปู่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้ว นะครับในพ.ศ. 2429ถ้าตัวเลขผมผิดไปนิดๆหน่อยๆต้องกราบขออภัยนะครับ และมาพบเจอที่ใต้มณฑป เหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังใช่ไหม มาพบเจอที่ใต้มณฑปหรือใต้ศาลานั่นเองผมจำปีพ.ศ.ไม่ได้นะครับแต่ปีพ.ศ.ที่พบเจอที่ไหที่บรรจุเอาไว้จำนวน22ไหและนำมาเปิดบูชาในภายหลัง ที่ไหเขียนพ.ศ.เอาไว้ว่า2456 2456ฟังนะ2456นะมาเปิดเจอในภายหลังแต่ที่ไหเขียน2456แล้วในข่าวเขาบอกว่าในเนื้อข่าวนะเขาบอกว่า พระที่พบเจอไม่พบคราบกรุแต่อย่างใด มีความละม้ายคล้ายพระชาวบ้านที่เก็บไว้ตามบ้านเรือน โดยมีสภาพตามข้างต้นที่ได้นำมาเผยแพร่ แปลกไหมผมจะถามอย่างนี้ว่าทุกคนเรียนหนังสือนะครับทุกคนเรียนหนังสือส่วนใหญ่นะผมไม่ได้ก้าวล่วงเรื่องการศึกษานะ แต่คุณมองอย่างนี้ ของสิ่งใดก็แล้วแต่ถ้าอยู่ในที่ที่จำกัดความชื้นนะครับเหมือนข้าวสารคุณเก็บเอาไว้ให้ดียังไงเขาต้องมีการย่อยสลายถูกไหม แล้วถามว่าในศาลาหรือใต้หลังคาเนี่ยพอรถวิ่งลมพัดมันต้องมีการสั่นสะเทือนการสั่นสะเทือนนั้นทำให้เกิดอะไรครับเกิดฝุ่นละอองยังไงคุณก็หนีคำว่าคราบของกรุไม่ได้ นึกออกไหมคราบของกรุไม่ได้เพราะในนั้นเนี่ยคุณลองคิดดูนะ หลังคาบ้านเราสร้างใหม่ๆปิดมิดชิดอย่างดิบดีวันใดวันหนึ่งคุณเปิดหลังคามาคุณเจออะไรครับคุณเจอฝุ่น ฉะนั้นคุณจะบอกว่าในไหไม่มีฝุ่นเลยเนี่ยแล้วเป็นพระที่เหมือนใหม่มากเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ นั่นก็ถึงบอกว่าที่ผมเคยนำเสนอในคลิปก่อนๆนะครับบอกว่าอะไร บอกว่าหนึ่งพระใต้ศาลามีใต้หลังคามีจริง สองคืออะไร สองก็คือพระเนี่ยคือท่านสร้างมาเนี่ย มันมีการจดบันทึกที่ผิดเพี้ยนแล้วมันมีการจะบิดพยายามจงใจจะบิดเบือนข้อมูลเพื่อให้พระชุดอื่น มันน่ากลัวตรงไหนรู้ไหมพระชุดอื่นเนี่ยหมายถึงว่าเป็นพระที่มายัดวาระ นึกออกไหมผมไม่ได้บอกว่าพระบางพิมพ์บางรุ่นเก๊นะผมไม่ได้พูดนะผมไม่ได้พูดนะและผมไม่มีเจตนาจะพูดอย่างนั้น ผมหมายถึงว่าพระบางอย่างที่อยู่ใต้ศาลานั่นคือเป็นยุคต้นแต่เขามีการนำพระที่อยู่นอกศาลา มาสวมรอยเป็นพระยุคต้นของหลวงปู่แล้วขายกันในราคาแพงๆปกโพใหญ่ผมเคยซื้อมาหลานจังหลานเนี่ยหลังเนี่ยนะครับจานตัวอักขระตัวอัง นะครับนะตัวอังก็คือเป็นตัวผมจำไม่ได้แล้วผมไม่ได้นำรูปมาเพราะว่าผมไม่ชอบนำพระที่ผมออกไปแล้วเนี่ยคือจำหน่ายออกไปแล้วเนี่ยเอามาลงเดี๋ยวจะมีปัญหา นะครับ คราวนี้พระในยุคต้นของหลวงปู่อ่ะประวัติคนเฒ่าคนแก่เขาเล่ามาถูกต้องแล้วล่ะหลวงปู่ท่านทำท่านสร้างกับหลวงปู่เพิ่มมาช่วยโดยนำดินจากกลางแม่น้ำท่าจีน และดินตรงปากแม่น้ำตรงวัดกลางบางแก้วมาสร้าง นะครับมาสร้างฉะนั้นดินเนี่ยแม่น้ำท่าจีนวันนี้ผมไม่ได้นำพระของ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมมาให้ดูนะ อันนี้ดินเนี่ยจะมีอะไรดินเนี่ยจะประกอบไปด้วยดินกลางแม่น้ำก็คือจะมีกรวดมีทรายและมีขี้เลนที่เป็นสีดำๆคือดินท่าจีนจะเป็นลักษณะอย่างนี้บ้านผมก็อยู่ริมแม่น้ำท่าจีน แล้วมันน่าตลกตรงไหนรู้ไหม พระของหลวงปู่บุญนะ พระสภาพเก่าเขาตีเก๊เขาตีว่าหลวงปู่บุญพระต้องสภาพกิ๊บกิ๊บ สภาพกิ๊บกิ๊บประมาณนี้เลยนะหรืออาจจะใหม่กว่านี้แต่แปลกไหมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ขออภัยครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นะพิมพ์อะไรอะพิมพ์10 ทัศที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะ สร้างพ.ศ. 249 ปลายๆนะครับ พระเนื้อเก่าเขาบอกเป็นยุคต้นหลวงปู่ มันมีพระอีกชุดหนึ่งซึ่งมีการสร้างมาต่อเนื่องในปี 2505 ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเขาบอกว่าพระที่มีสภาพใหม่กว่าอันนั้นเป็นพระเก๊ พระเก๊นะ คนพื้นที่บอกเป็นพระเก๊นะแปลกไหมแต่หลวงปู่บุญพระเก่าตีเป็นพระเก๊หลวงพ่อเงินพระเก่าตีเป็นพระทันยุคแต่พระสภาพใหม่ตีเป็นพระเก๊ นี่ออกไหมเนี่ยพอคุณยัดยุคยัดวาระแล้วคุณไม่ยอมรับความเป็นจริงนะว่าพระเขามีจำนวนเนี่ยเพราะอะไรเพราะเม็ดเงินที่คุณขายไปไงคุณขายไปในราคาหลายหมื่นไอ้คำว่าเบอร์ใหญ่เนี่ยไอ้คำว่าเบอร์ใหญ่เนี่ยขายได้ราคาเนี่ยคำนี้คุณระวังกันไว้ให้ดีเถอะ พวกเบอร์ใหญ่ระวังกันไว้ให้ดีเถอะ นะ อย่างว่าแหละคนเขาไม่คืนหรอกเพราะว่าเขาก็นะ เขาก็ <laughs> จำแนกแจกจ่ายเงินที่มาที่ไปของเงินกันยังไงก็คุณก็รู้กันดีอยู่ ผมจะให้ชมอย่างนี้นะ อ่ะคราวนี้ข้อมูลเนี่ยมันเยอะคราวนี้ผมพยายามพูดกระชับให้ฟัง ผมอยากให้พี่เพื่อนๆเราสังเกตตรงนี้นะเส้นสังคติ เส้นสังคตินะเส้นสังคติจะมีความยาวถูกไหม จะมีความยาวถูกไหมแล้วเส้นเนี่ยแล้วเส้นจีวรที่วิ่งผ่านเห็นไหมมีเส้นเดียวนะมีเส้นเดียวนะดูให้ดีนะมีเส้นเดียวนะ แล้วผมจะให้ดูตรงนี้ ที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนๆนะครับ พระหลวงปู่บุญเนี่ยเวลาท่านปั๊มไปแล้วปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะมีการสะกิดของแม่พิมพ์ออกมาเห็นไหม การสะกิดออกมา ผมถึงบอกว่าพระถ้ามีการสะกิด หลักสากลเนี่ยพี่มีพี่ท่านหนึ่งในวันนี้พี่คิวนะหรือพี่ดิวเนี่ยอยู่สุราษฎร์นะถามผมถามว่าทำไมพระที่ผมส่งตรวจไม่รับสากลนะเขายึดพิมพ์ยึดทรงนึกออกไหมยึดพิมพ์ยึดทรงเป็นหลักถูกไหมฉะนั้นพอคุณยึดพิมพ์ยึดทรงเป็นหลักพอผิดพิมพ์คุณถือว่าเก๊ แต่คุณไม่ได้มองไงพอพระบางอย่างนะมีบางองค์นะผมไม่ได้นำรูปมามวลสารเหมือนของผมเลยแต่คุณบอกของเขาแท้ซึ่งพิมพ์เขาถูกแต่มวลสารของผมไปอยู่ในอีกพิมพ์หนึ่งคุณบอกของผมเก๊มันแปลกไหม แล้วคราวนี้จะบอกนะเนี่ยพระเนี่ยนะพอเวลาเขากดหน้าไปหลังอันนี้นะกดปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคุณจะเห็นปีกข้างๆนี่นะ เห็นไหมเขากดแล้วคว่ำหน้ากดถูกไหมคว่ำหน้าความถือเอาแบบวางไว้นะ เอาแบบวางไว้เดี๋ยวผมจะทำสาธิตให้ดู อ่ะ เอาแบบวางไว้ แล้วก็นำดินเนี่ยไปกดที่แบบก็จะเหลือปีกอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดตั้งหน้าแบบเนี่ยตั้งหน้าแบบคือเอาดินวางไว้แล้วเอาแบบไปกดจะมีการพับของแบบของดินเนี่ยมาที่ด้านหน้าขออภัยครับไม้กายสิทธิ์หล่น ขออภัยขอเก็บนิดนึง แป๊บนึงครับ โอเค ได้ละ คราวนี้เรามาดูกันต่อนะ คุณดูขอบมันเอาไว้นะ เห็นขอบเลยใช่ไหมมีการแกะแม่พิมพ์เห็นไหม มีการสะกิดของแม่พิมพ์ ถ้าคุณจะบอกว่าเศษวัสดุเนี่ยมันหลุดล่อนออกไปอ่ะมันจะไม่หลุดเป็นทิวแถวเส้นตรงขนาดนี้ถูกไหม อ่ะแล้วทีนี้คุณดูนะผมอยากให้พี่ๆเพื่อนๆจำตรงนี้ไว้ก่อนนะ จำตรงนี้ไว้นะเส้นสังกติ นะเส้นสังกติเส้นนี้นะ แล้วก็จีวรตรงนี้ที่วิ่งพาดแล้วดูแล้วคุณดูตรงนี้ไปด้วยนะเนี่ย เขาเรียกโพนะจะมีความเป็นอะไรอ่ะสามเหลี่ยมคางหมู ถูกไหม สามเหลี่ยมคางหมูและนี่เป็นสามเหลี่ยม ดูไว้นะ แล้วคุณดูอีกอย่างนะ การตัดของแม่พิมพ์เห็นไหมเขาจะเหลือ center ตรงนี้เอาไว้เห็นไหมคุณจะเหลือขอบตรงนี้เอาไว้เขาจะมีขอบอยู่นะ แล้วพี่เพื่อนๆลองดูภาพต่อไปผมจะย่อก่อน ผมเอามาจากในเว็บนะ เอามาทำเป็นข้อมูลให้ดู พี่เพื่อนลองดู สังกตินี้ใหญ่ไหม อันนี้ใหญ่กว่าไหม และดูความยาวของสังกติ มีความยาวต่างกันไหม แล้วคุณดูนะ นี่บัวตรงนี้ไอ้ไม่เส้นปกโพตรงนี้ พิมพ์เนี่ยจะละไม้กันนะปกโพนี้เล็กกว่าตรงนี้ไหม ปกโพเล็กกว่าตรงนี้ไหม และการตัดชิดเห็นไหมอันนี้ชิดกว่า อันนี้ชิดกว่า อันนี้จะเหลือปีกเหมือนองค์เมื่อกี้เห็นไหม ดูนะคุณดูเส้นตรงนี้ไว้นะคุณดูนะแต่มีความละไม้กัน แต่มีความละไม้กัน ผมไม่ได้บอกว่าพระเขาเก๊นะ ผมไม่ได้บอกพระเขาเก๊นะคุณดูกันไว้นะ อ่ะ นี่ แล้วคุณดูองค์นี้สององค์นี้ เห็นไหม เห็นไหมเขามีการปิ้นของแม่พิมพ์ไม่เหมือนกันนะเห็นไหม เห็นไหม เส้นสังกตินี่เป็นไงยาวกว่าไหมยาวกว่าชัดเจนนะยาวกว่าและเล็กกว่าใหญ่กว่าและสั้นกว่า เห็นไหมเห็นไหม การตัดองค์นี้จะเหมือนองค์ข้างบนซ้ายมือแต่องค์นี้ตัดชิด อ่ะตัดชิดมันต้องเป็นการตัดของแม่พิมพ์นะแม่พิมพ์เขากดไปแล้วมันตัด นี่เกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นพิมพ์นี้ แล้วองค์นี้กับองค์บนสององค์นั้นทำไมไม่เหมือนกัน ทำไมไม่เหมือนกัน อ่ะ ข้ามนะ ข้ามต่อไป นี่ดูองค์นี้ ที่ผมเคยบอกเสมอว่ายุคปลายหลวงปู่บุญเขาจะนำเตาอั้งโล่มาใช้ ในการทำมวลสารของหลวงปู่บุญผสมกับดินกลางแม่น้ำสีดำนี่คืออะไรครับการเผาสีขาวคืออะไรครับขี้เถ้าแกบ แล้วนี่คืออะไรครับ คุณอย่าบอกว่าคุณเอาดินแล้วมาเผาแล้วเกิดเป็นสีนี้มันเกิดการไหม้ถ้าการไหม้อ่ะการลานมันจะต้องเกิดมากกว่านี้เพราะว่าแก่ไฟแต่องค์นี้ไม่ได้แก่ไฟมากขนาดนั้นนึกออกไหม แต่มันเกิดจากมวลสาร เห็นไหมอันนี้ผมพยายามตัดเป็นครึ่งนะจะได้เห็นกันชัดๆอ่ะ ผมจะให้ดูอีกครึ่งหนึ่ง นี่ พี่เพื่อนเห็นไหม สังกตินี่ยาว จีวรเส้นเดียว เรามาดูกันใหม่นะเห็นไหม อ่ะเรามาชมภาพเห็นไหม ขี้เถ้าแกบชัดไหม เห็นไหม จะมีสีขาวจะมีสีขาวของเศษของขี้เถ้าแกบ เห็นไหมครับเห็นเนาะ นี่แล้วตาดูคุณดูตานะ ตานี่ห้อยลงมาเลยนะชี้ลงมาอย่างนี้เลยนะ แล้วคุณมาดูต่อ คุณดูองค์นี้ เดี๋ยวจะมีองค์สำคัญให้ดูมันจะมีองค์สำคัญให้ดู องค์นี้เป็นไงตาชี้เหมือนองค์เมื่อกี้ไหม สังกติเล็ก เล็กกว่านะเล็กกว่าองค์เมื่อกี้ไหม เดี๋ยวผมย่อก่อน เห็นไหมเล็กกว่าไหมเล็กและยาวกว่าไหม ชัดไหมพี่เพื่อนๆอ่ะผมซูมให้ชัดพอไหม ชัดพอไหมเล็กและยาวกว่าไหม อ่ะเรามาดูองค์ต่อไป องค์นี้เป็นไงครับเล็กเล็กเหมือนองค์เมื่อกี้ไหมนี่เล็กพอกัน เล็กพอกัน เห็นไหมครับ เล็กพอกันเห็นไหมเห็นเนาะนี่ เห็นไหม ชัดอยู่เนาะเห็นไหม แล้วคุณดูนะ คุณดูนะยาวมาถึงนี่เลยนะแล้วเส้นสังกติ อกของพิมพ์นี้นะครับอกช่วงบนเนี่ยจะมีความหนากว่า เดี๋ยวคุณดูไว้สังเกตไว้นะอกช่วงบนจะมีความหนากว่า อย่างนี้แสดงว่าอะไรเส้นจีวรที่พาดผ่านมีเส้นเดียวนะ มีเส้นเดียวนะ แล้วคุณดูนะ หลังนี่ดูนะ คุณดูหลังองค์นี้ประกอบไปด้วยนะ นี่เป็นจานตัวหนึ่งของหลวงปู่บุญนะเป็นจานขณะที่ดินมีความแห้งแล้วนะเห็นปะเพราะคุณจะเห็นรอยขุยตรงนี้ คุณลองดูหลังนี้ไว้นะหลังนี้ไม่ได้เกิดจากการปาดถูกไหมครับหลังเกิดจากการกดกับวัตถุชิ้นหนึ่งถูกไหมไม่ใช่หลังปาดนะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะคุณลองดูไว้นะ ผมจะให้คุณดูอีกองค์องค์นี้สำคัญ นี่องค์นี้ที่ลงในข่าวไว้สำคัญ ทำไมเส้นจีวรมีสองเส้นครับ ทำไมเส้นจีวรมีสองเส้นครับ ทำไม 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 แล้วคุณดูสามเหลี่ยมเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมที่ไม่สมมาตรนะอันนั้นจะเป็นสามเหลี่ยมที่มาอย่างนี้ใช่ไหมคุณไปดูองค์เมื่อกี้ใหม่ คุณไปดูองค์เมื่อกี้ใหม่ คุณดูสามเหลี่ยมเขานะ คุณดูสามเหลี่ยมเขานะ เห็นไหม จะมีความยาวใช่ไหม อ่ะแล้วคุณไปดูองค์เมื่อกี้ มีความละไม้กันนะ มีความละไม้กันนะแต่เส้นดูเป็นไงคมชัดกว่า แต่อกตรงเนี้ยสูงกว่าทำไมเส้นจีวรมีสองเส้น ทำไมเส้นจีวรมีสองเส้น นี่เห็นไหม แล้วเนี่ยซุ้มเนี่ยไหมเส้นปกโพเส้นโพตรงเนี้ยตัดเสมอเลยเห็นปะ ไม่มีเนื้อที่เหลือนะ ดูนะ ตัดเสมอไม่มีเนื้อที่เหลือเนี่ยผ้าเก่าเห็นไหมพอเป็นเนื้อดินเห็นไหมถ้าเกิดว่าโดนไฟมากเขาจะมีการลาน ของไฟ ถูกไหมแก่ไฟ นี่เนื้อดินเป็นอย่างนี้ครับเนื้อดิน ที่เขาเล่นกันอยู่อ่ะองค์หนึ่งหลายหมื่นนะผมจะบอกให้องค์หนึ่งหลายหมื่นนะ แล้วผมถามคุณว่า พระนี่มีจำนวนนะครับพระนี่มีจำนวนนะครับเขาประกาศเขาบอกคุณว่าองค์นี้สวยสุดสวยสุดคุณเคยเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมว่าองค์สวยเขาเป็นยังไง แต่เวลาเขาขายเขาบอกคุณว่าสวยเขาขายราคาเนี้ย 40,000 50,000 60,000 30,000คุณซื้อไหมอ่ะเป็นผมผมไม่ซื้อผมไม่รู้นะ อ่ะคุณดูนะ หลังที่เขาขายกันอยู่หลังโต๊ะกลางเนี่ยผมจะให้คุณชมอย่างนี้ เป็นหลังกดถูกไหมเป็นหลังกด หลังกดพิมพ์ หลังกดพิมพ์ กดเสร็จแล้วทำยังไง กดเสร็จแล้วปั๊ม ไม่มีรอยปาดนะไม่มีรอยปาดนะแล้วคุณดูสังเกตไหมนะ แม่พิมพ์เนี่ยเวลากดไปปุ๊บเนี่ยความคมชัดเวลาเขากดไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคุณเห็นไหมขอบที่สองของแม่พิมพ์ เขาจะกินลักษณะนี้นะ บางองค์ผมเห็นมีสามขอบด้วยนะ บางองค์ผมเห็นมีสามขอบด้วยนะแต่พระแท้นะแต่มีสามขอบของแม่พิมพ์ เวลาผมสังเกตแม่พิมพ์ผมจะสังเกตอย่างนี้พี่ๆเพื่อนๆเข้าใจไหม การกดชัดของแม่พิมพ์เนี่ย ถ้าเกิดเขาปั๊มไปแล้วตึ้งชัด เส้นบนชัดเดี๋ยวขออภัยเอานี้ออกก่อน เส้นบนชัดเส้นล่างชัดนั่นเกิดจากอะไรขึ้นนั่นเกิดจากว่าขอบฝั่งสองฝั่งเนี้ยเขามีความสูงกว่าขอบด้านข้างแต่ไม่ใช่ขอบด้านข้างไม่มีนะฝั่งนี้มี ฝั่งนี้ไม่มี แล้วคุณมาดูชมรูปต่อไป แล้วคุณดูองค์นี้แดงแป๊ดเลย แดงแป๊ดเลย แดงแป๊ดเลยแล้วดูตาดิ สังคติสองเส้นไหม มีเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งแต่พิมพ์อื่นไม่มีนี่สังคติใหญ่ใหญ่ปึ๊กมาเลยเห็นไหมใหญ่ปึ๊กมาเลยและยาวด้วย อ่ะ แล้วคุณดูสามเหลี่ยม ไม่มีเส้นวิ่งตรงนี้เลยของแม่พิมพ์เลย ไม่มีเส้นวิ่งของแม่พิมพ์เลยแต่มีความคมชัดของเนื้ออยู่เห็นไหม เห็นไหมตัดชิดเสมอ ตัดชิดเสมอขอบเห็นไหม อ่ะลองมา ชมขอบล่าง เห็นไหม องค์นี้เป็นองค์ที่สมบูรณ์นะองค์นี้เป็นองค์ที่สมบูรณ์นะแต่คุณดูสีดิ คือภาพพวกนี้ดูไม่ได้หรอกคุณพี่ๆเพื่อนๆเห็นไหม ดูจาน ดูจานนะเห็นไหม ดูจานไปนะขโมยตัวนี้ใหญ่นะเห็นไหม แล้วจานถูกไหมไม่มีรอยปาดเป็นแค่รอยกดถูกไหมถ้ามีรอยปาดเนี่ยเม็ดนี้ต้องหายไปด้วยนึกออกไหมครับ ผมจะย้อนกลับไปให้พี่เพื่อนๆได้ชม หลังจานตัวเดียวกัน ไม่ใช่ เห็นไหม เลขหก เหมือนไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นอะไรไหม ถูกไหมนี่ เห็นไหมครับ ก็พอดูกันคร่าวๆนะผมก็ไม่อยากบอกว่าลายมือมันเป็นยังไงอะนะ ก็เดี๋ยวดูกันเองดีกว่า องค์นี้เป็นหลังปาด องค์นี้เป็นหลังปาด เห็นไหม มีการปาดเก็บ สรุปพระหลวงปู่เนี่ยหลังเป็นปาดหรือไม่ปาด หลังเป็นปาดหรือไม่ปาด ถูกไหม กดไปแล้วถ้าปาดทำไม กดไปแล้วปาดทำไม กดไปแล้วปาดทำไม แปลกไหมแปลกเนาะ สรุปวิธีการสร้างคือยังไงกันแน่คุณยึดพิมพ์ยึดทรง เนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เอาหน้ามาให้ดูนะเนี่ย แล้วคุณดูดิ เห็นปะ ความสมมาตรของพิมพ์ก็ไม่เหมือนกันละเนี่ยเห็นปะ เห็นไหม เฮ้ยเดี๋ยวขออภัย กล้องมันต่ำไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะย่อนิดนึง เห็นไหมความสมมาตรของพิมพ์ก็ไม่เหมือนกัน ขอตั้งกล้องถอยมาหน่อยครับ เห็นไหม แล้วอย่างนี้คุณจะยึดพิมพ์ได้เหรอเห็นไหม เห็นไหมมันไม่เหมือนกัน ความสมมาตรของพิมพ์มันไม่เหมือนกัน เรามาชมรูปต่อไปกันต่อ นี่ พี่เพื่อนลองดูนี่นะ อันนี้ในหนังสือที่ลงเห็นไหมแต่อันเนี้ยจานเนี่ยตัวปั๊มเนี่ยเขาปั๊มผิด นี่ออกไหมเขาปั๊มผิดเขาไปปั๊มทะแยงนี้ไอ้เขาไปปั๊มกลับด้านอย่างนี้ถูกไหมแต่เมื่อกี้ที่ผมให้ดูอ่ะพอเรากลับมุมทางนี้กลับขึ้นมาปุ๊บใช่ไหม จริงๆอ่ะองค์ก่อนหน้านี้ปั๊มข้างบนกับข้างล่างเนี่ยขอบต้องชัดแต่อันนี้ขอบสองข้างชัด แต่องค์ก่อนหน้านี้ขอบข้างบนสองข้างบนกับข้างล่างชัดแล้วก็ฝั่งซ้ายจะชัดแต่อันนี้กลายเป็นว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาชัดฝั่งล่างชัดข้างบนไม่ชัด อ่ะ ลองดูอันนี้เป็นไงสังกติใหญ่ไหม เดี๋ยวแป๊บครับขอหมุนกล้องก่อนเห็นไหม สังกติใหญ่ เส้นจีวรเส้นเดียว นี่การปั๊มที่ถูกต้อง แล้วคุณดูนี่คุณดูการปั๊ม ทำไมขอบปั๊มไม่มี มีแค่ล่างข้างอันเดียวมีกับข้างนี้ ถูกไหมขอบตรงนี้หายไปไหน อ่ะจีวรใหญ่ เห็นไหมเนี่ยเส้นสังกติใหญ่ ชมว่าเส้นสังกติใหญ่ไหมใหญ่ อันนี้ใหญ่ไหม เนี่ย แล้วมาตรฐานอยู่ไหนครับ ผมถามหน่อยแล้วมาตรฐานอยู่ไหน เนี่ยหมดละเนี่ย แต่หลังโต๊ะกลางเนี่ยที่ผมเห็นขายกันอยู่หลังปาดแล้วสรุปหลังปาดไม่ปาดหรือหลังกดหรือหลังยังไงทำไมพิมพ์ไม่เหมือนกัน ทำไมพิมพ์ไม่เหมือนกัน แล้วอย่างนี้คุณจะเชื่อถือได้ยังไงว่ามีกี่พิมพ์ ฮะหรือคุณเชื่อสมาคม หรือเชื่อเซียนสายตรงวัดกลางบางแก้วผมก็ไม่รู้นะก็สุดแล้วแต่นะเงินคุณเงินพวกท่านผมจะให้ชมอย่างนี้ พี่ๆเพื่อนๆเห็นเนื้อไปแล้วนะ ผมให้ดูหลังผมให้ดูนี้ไอ้ปกโพผม นั่นหลักหมื่นนะองค์นี้เท่าไหร่ องค์นี้600 บาท องค์นี้600 บาท ดูนะเรามาชมกันไปพร้อมๆกัน เราไปชมไปพร้อมๆกันถ้าพี่ๆเชื่อว่าพระหลวงปู่เก็บใต้หลังคาแล้วไม่มีค่าฝุ่น หรือเก็บตามบ้านเรือนแล้วไม่มีค่าฝุ่นเลย ในไหเขียนว่า2458ไอ้2456แต่เขาบอกว่าในประวัติในหนังสือพิมพ์ที่เขาทำลงในออนไลน์เขาบอกว่าหลวงพ่อสร้างมาตั้งแต่2429แต่ในไหเขียนว่าบรรจุใต้ศาลา2458ไอ้2456ขออภัย จนถึงทุกวันนี้ แล้วมาเปิดใต้หลังคาเอาตอนพ.ศ. 2500 ต้นๆ2510 กว่า คุณถ้าเกิดคุณคิดว่ามันจะต้องไม่มีคราบกรุหรือคราบฝุ่นเลยผิวต้องกิ๊กๆต่อให้อยู่ในตามชาวบ้านผิวจะสวยเสมอกัน คุณก็ซื้อกันผมก็ไม่ว่า แต่ผมชวนเป็นข้อฉุกสงสัย ผมไม่ได้บอกพระพวกเขาไม่แท้นะพระพวกเขาแท้แต่มันน่าสงสัยไหมอ่ะเรามาลองชมของผมนะ นี่ ผมไม่ได้ขายนะเป็นไงหน้าชัดไหมเส้นเป็นไงเหมือนของเขาไหม เหมือนของเขาไหม นี่ หูตากระพริบ นี่สังกติเส้นเดียวหนักหนาอูมขนาดนี้ดู คุณดูงานศิลปะ เป็นไง มีความคมชัดกว่าของเขาไหมครับ เห็นไหม เส้นพระทิพย์ก็มี ฐาน3ชั้นเหมือนของเขาเลยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมที่หูมีเส้นยาวเหมือนเขาไหม มีไหม เนี่ยที่หูมีไหมหูตากระพริบ ดูเกตดูอะไรเห็นไหม ถ้าพระผมเก๊ ผมรู้นะว่าใครเป็นคนสร้าง ผมรู้ว่ามาได้ยังไงผมว่าต้องเป็นโนบิตะนั่ง time machine มาแล้วเอาพระในยุคนั้นของหลวงปู่มาไว้ในตอนนี้ นึกออกไหมพระผมถึงเก่ากว่าเขาอะแต่เป็นพระเก๊ นึกออกไหมหรือไม่โนบิตะก็ต้องเอาพระชุดนั้นนะของหลวงปู่อะที่เปิดที่สร้างเสร็จในที่เริ่มสร้างในพ.ศ. 2429แล้วไปเก็บไว้ในศาลา2456โนบิตะกับโดเรมอนต้องไปในยุคนั้นนะแล้วเอาย้อน time machine กลับมาเปิดให้ได้เช่ากันในพ.ศ. 2500 ต้นๆต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเชื่อผมต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเรามาลองชมหลังกัน เห็นไหม เนี่ยลองดูเองนะครับว่าเก่าไหมนี่ ไม่มีขี้เถ้าแกบ ไม่มีขี้เถ้าแกบเห็นไหม ดินแดงผสมดำ เห็นไหม แล้วสมัยก่อนน่ะเขาพูดกันเอาไว้หลวงปู่ท่านสร้างมาแจก ทุกองค์ท่านเนี่ยจะจารให้ด้วยลายมือของท่านเอง ก็ดีนะตีกันเก๊ผมก็ซื้อพระถูกเห็นไหมผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะจำหน่ายอยู่แล้วดูความเก่า ข้างหน้าเนี่ยเขามีความมันด้วยความเก่านะและเกิดจากการสัมผัสเห็นไหม การกดเห็นไหม กดมือเห็นไหมว่ามีการปิ้น เห็นไหม ความเก่าเขาจะมันเลยนะเห็นไหมมันเลยนะ คุณลองไปนึกถึงเวลาที่คุณนำดินน่ะไปปั้นเป็นอะไรสักอย่างอ่ะ ทิ้งไปนานๆนานๆแล้วดินเขาจะมัน ด้วยความเก่า เห็นไหม อ่ะคราวนี้เรามาลองชมของหลวงปู่เจือ หลวงปู่เจือเนี่ยจะเป็นดินผสมน้ำมันนะเพราะจะออกความมันของเขาอยู่เห็นไหม นี่หลวงปู่เจือนะ นี่หลวงปู่เจือนะ เห็นไหม นี่ผมจะให้ดู อ่ะผมทางออกไปก่อน หลวงปู่เจือ ส่วนอันเนี้ย ที่น้องต้อมบอกว่าเป็นของหลวงปู่บุญ ผมก็ไม่รู้นะเหมือนไหมเหมือนโต๊ะกลางที่ผมให้ดูในรูปไหม เห็นไหม มีค่าของขี้เถ้าแกบ จากเตาอังโล ลองเขาก็บอกนะเนี่ยลิลาหนังตะลุงเขาว่าเขาได้มานะเขาไปได้มาจากเจดีย์หนึ่งอะที่อยู่ในวัดกลางบางแก้ว เขาก็ไม่ให้ผมชมเขาบอกเนี่ยสมัยนั้นอะ ยุคท้ายๆของหลวงปู่อะเขาจะสร้างจากเตาอังโลเพราะเขาหามวลสารไม่ได้แล้วไม่รู้จะไปหาจากไหนเพราะเขาสร้างพระเยอะไง เขาก็เลยเอาเตาอังโลในดินตรงนั้นมาทำ เห็นไหม แล้วคุณคิดว่าพระซุ้มโค้งซุ้มเว้าซุ้มแหลมของพวกเขาอะมันจะแท้อยู่อีกไหมไอ้ไม่มันจะถึงยุคอยู่อีกไหมอะ มันถึงแหละแต่พระที่ถึงเขาไม่รับมันไง เนี่ย ผมจะให้ชมนี่ เนื้อผงใบลานผม เนื้อผงใบลานผมเนื้อดินผมยังเก่ากว่าปกโพเขาเลย เนื้อดินผมยังเก่ากว่าปกโพเขาเลย แล้วจะบอกว่าผมเก๊เก่าเหรอ แล้วจะบอกว่าผมเก๊เก่าเหรอ ก็บอกแล้วโดเรมอนกับโนบิตะมันทำเสียเรื่องไปเอาพระหลวงปู่มาย้อนกาลเวลามาสมัยนี้ เนี่ยซุ้มตรงนี้นะพอไปอยู่ในพิมพ์เดี๋ยวผมจะทำคลิปหน้าให้ชมพอไปอยู่ในพิมพ์ของไอเนี้ยของหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งที่เอามาลงปุ๊บเนี่ยเขาก็ตีว่านานาเก๋บอยทัพประจันเป็นคนพูดเอง ตลกว่ะ ตลกโอเคนะครับคลิปนี้ยาวไปแล้วผมก็ขอทำไว้แค่นี้ ก็แล้วแต่พี่เพื่อนๆนะ ถ้าเชื่อว่าพระชุดนั้น เป็นพระที่เปิดกรุที่หลวงปู่สร้างที่หลวงปู่เก็บเอาไว้ในมณฑปของศาลาในพ.ศ. 2456ก็เช่ากันครับผมก็ไม่ได้ว่า ผมถามหน่อย พี่ๆเพื่อนๆเคยเห็นพระองค์นี้กันไหมอะเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม ใครเคยเห็นบ้างผมไม่เคยเห็นนะผมถึงเช่าไง เพราะผมดูว่ามันเก่า <laughs> นะครับก็ขอบคุณมากครับก็แค่นี้ครับผมก็ใครอย่าลืมนะครับถูกใจก็อย่าลืมกดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ